ท่านใดกอดพี่สักสองนาทีก็มีสุขใจ หันมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอ้ายสักสองนาที แบ่งเวลาสบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ พึ่งฟื้นจากงานพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พักผ่อนนะจ๊ะ เมื่อยกับงานเมื่อวานนี่เลยบัดนี้เลยสิขอพักผ่อนพี่น้อง มันผูกแขนนี่ งานเมื่อวานนี่ก็ม่วนพี่น้องเอ้ย ม่วนแฮงม่วนคักม่วนโพดม่วนโพม่วนม่วนม่วนแตงจังได๋ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเบิดกาขอขอบคุณไอ้ไข่แก้วไข่แก้วไข่ทิพย์จันมณีและแม่วันจันมณีที่สร้างโรงเรียนพี่น้อง ก็เป็นมูลค่ากา ยี่สิบห้าล้านกีบ ยี่สิบห้าล้านกีบจ้ะ หันมาให้ตอบได้ไหมน้องอยากกอดนะสักสองนาที แบ่งเวลานี่พี่น้อง เป็นใบย่องยอสรรเสริญสำหรับคนทำความดีเขาเอิ้นเกียรติบัตร มันเป็นประเภทนี้ลาวถ้าพอได้สร้างความดีมันก็จะมีใบเกียรติบัตรให้ ทุกๆงาน อันนี้เพิ่นก็สิเขียนรายละเอียดบอกว่า ลายเซ็นก็สิเป็นลายเซ็นของ ไอ้ท่านเจ้าเมืองหรือว่า เจ้าอำเภอ เพิ่นก็สิเขียนมูลค่าในการสร้างลงไปพี่น้อง ยี่สิบห้าล้านกีบ ยี่สิบห้าล้านกีบเป็นเงินบาทกะ เจ็ดหมื่นบ่ ประมาณนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้เป็นหน้าสิขอพักผ่อนว่านั่งเมื่อย นั่งเมื่อยงานติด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 กัน จะได้ก็ขอบคุณไอ้ไข่แก้วแล้วก็ ผู้ที่สนับสนุนสร้างโรงเรียนจนแล้วเนาะสำได้โรงเรียนหลังใหม่ ก็คือมีการ แก้ไขหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่ปุ๊นะคะพี่ปุ๊นี่ก็คอยสนับสนุนเสื้อผ้า แล้วก็ โรงทานนำเพิ่นซอยทั้งเรื่องโรงทานนำแล้วก็ขอขอบคุณพี่นายนะคะพี่นายกับเสื้อผ้าคือกันเป็นเสื้อผ้าสกรีนเนาะ ส่วนเงินรางวัลจำนวนสามล้านกีบสามล้านกว่าๆพี่น้องก็คือ สามร้อยดอลลาร์ จากไอ้กล้วยเนาะอันส่วนรางวัลนี่ก็ได้ทุกคนที่เข้ามาร่วมในงานส่วนเด็กๆนักเรียนก็ได้ทุกคนพี่น้องได้คือได้ทั้งหมดเลยทุกคนที่เล่นกิจกรรม หรือบ่เล่นก็ได้เบิดโรงเรียนและจำนวนนักเรียนหนึ่งร้อยสิบแปดคนพี่น้อง แล้วก็ สิได้หลายแน่ก็สิเป็นทีมงานไอ้ ไอ้เตะบานสิได้หลายกว่ากิจกรรมนะว่าเตะบานมันใช้เวลาดน แล้วก็ เสริมเรื่องโรงทานก็ขอขอบคุณพี่เพนเนาะเพิ่นช่วยโรงทานมาทางด้านข้าวกล่องเนาะพี่เพน แล้วก็พี่เดือนพี่เล็ก น้ำก็เป็น อี คิว ซังเนาะสำหรับค่าน้ำที่ช่วยเหลือกันในเรื่องของน้ำดื่มว่าเป็นน้ำสีและน้ำดื่มเนาะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือต้องขอบคุณทีมงานที่ช่วยเหลือพอลล่าก็คือเจอำมาลาเพื่อนฮักที่ขาดบ่ได้เลยขาดอำมาลาบ่ได้แต่ละงานเจอำมาลาเพิ่นก็ซอยทางด้านสุดกีฬาเนาะ สุดกีฬาสามสิบสุดของพอลล่าก็สามสิบสุด เออของพอลล่าสี่สิบห้าสุดว่าผิดเพราะว่ามีสุดให้สาวหนุ่มนำ แล้วก็ เจซีที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอดเจเจี๊ยบก็เป็นทีมงานของเฮาเองนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เจซีเจเจี๊ยบเบาเอื้อเบาแป๊บ สาวลอยก็เป็นทีมงานของเฮาแล้วก็เจอเนาะเจอเจกำที่มาคอยซอยเหลืองานเฮาจนจบเนาะพี่น้องก็ได้ก็ขอบคุณหมู่คู่สุขสุขคนแล้วก็ ขอบคุณทางชาวบ้านที่ให้ความร่วมมือเนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้ความร่วมมือหลายทั้งหมู่บ้านเลยเพิ่นก็ไปผูกแขนให้ทีมงานแล้วก็ สร้างสีสันอยู่เชียร์ลูกเชียร์ ลูกหลานของเพิ่นนั่นแหละอยู่เชียร์กันในทีมงานเนาะจนงานจบจนค่ำเนาะพี่น้องเฮาก็มีการจับสลากมีอิหยังนั้นเนาะ ก็ขอบคุณทั้งชาวบ้านทั้งในบ้านและก็ทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนที่ให้ความร่วมมือเนาะแล้วก็ ขอบคุณไปยังไอ้โรงเรียน บ้านไอ้ ห้วยขยองก็คือโรงเรียนบ้านติดกันนี่แหละที่เฮาเชิญเข้ามาให้เป็นร่วมงานในงานให้มันเป็นสีสันเนาะ มาเมื่อวานนี้เฮาก็ได้ให้ผลรางวัลมันไปว่าสิเป็นค่าน้ำมันแล้วก็ รางวัลให้เด็กๆก็ได้สู่คนที่มาใน บ้านของเพิ่นน่ะเนาะแล้วก็พร้อมกับชุดกีฬาหนึ่งชุดที่เฮามอบไปให้เพิ่น แต่เมื่อวานเพิ่นเตะแพ้พี่น้องเพิ่นเตะแพ้ให้กับบ้านของพอลล่าเอง หกศูนย์ โดนถล่มนะโดนบ้านพอลล่าถล่มหกศูนย์ว่าแต่นางก็บ่นึกว่าเด็กน้อยสิเก่งขนาดนั้น แสดงว่าเพราะว่านางก็เคยบอกไว้แล้วว่าสิมีการแข่งขันกีฬาชาวบ้านอื่นมาเตะพากันซ้อมเด้อลูก เขาก็ตั้งใจซ้อมรอมื้อรอวันนะนะพี่น้องเพิ่นก็ตั้งใจซ้อมรอมื้อรอวัน เก่งอีหลีเนี่ยเอ้า นางกับหมู่บ้านนางตื่นเต้นอย่างนั้นว่าโอ้เด็กน้อยคือมาเตะบานเก่งเป็นตาสนับสนุนแท้ว่าซั่นเด็กน้อยรุ่นนี้ ตั้งแต่ไปแข่งกีฬามาบ่เคยเห็นเขาเตะได้หลายปานนี้นะมันแพ้ก็แพ้โพดหกศูนย์มาพี่น้องหกประตูต่อศูนย์พุ่นน่ะ นางก็เลย ก็เลยเว้ากับไอ้ทาง ผู้อำนวยการโรงเรียนทางบ้านห้วยขยองว่าสิไปแก้โตให้ เพราะว่าเขาแพ้หลาย เฮาก็อยากรักษาน้ำใจเขาเจ้าหั่นนะ แต่ว่าเงินรางวัลได้ส่ำกันเบิดพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นแพ้หรือชนะ นางให้ส่ำกันเบิด เพราะว่าต้องการความเสมอภาพ และความเสมอปลาย และต้องการความสามัคคี ถึงสิเป็นสินน้ำใจเล็กน้อยก็ให้เป็นความสามัคคี เฮาก็ให้เด็กๆได้สู่คนเนาะ ทั้งคนที่เพิ่นมา คือทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนที่เพิ่นพาเด็กๆมา เฮาก็ให้ต่างหาก ส่วนเด็กๆเฮาก็ให้ซองละร้อย ก็ได้สู่คนพี่น้องเนาะ ก็ส่ำเฮาให้ได้หั่นแหละ เพิ่นก็ได้กลับไปหลายอยู่ บัดนี้เฮาก็เลยได้เว้ากับเพิ่นไว้ว่าอีกประมาณเดือนหนึ่ง หรือว่าประมาณนั่นแหละ เดือนหนึ่งนางสิพาทีมนักเรียนโรงเรียนประถมบ้านนางนี่ไปเตะกับบ้านเพิ่น คือไปเตะอยู่ที่หมู่บ้านของเพิ่นเนาะ เพื่อให้เพิ่นได้แก้โตเนาะ เฮาก็อยากสนับสนุนเยาวชน หรือว่าสนับสนุนทางด้านการกีฬา เฮาก็เป็นยูทูบเบอร์พี่น้อง แต่เฮาก็บ่ได้เป็นยูทูบเบอร์ที่โด่งดัง กับ กับคนติดตาม สองหมื่น เนาะ ก็บ่ได้เป็นยูทูบเบอร์ที่โด่งดังแฮง แต่ก็บ่ได้เป็นคนมีเงิน ที่เฮาจัดงานทุกงานได้ เกิดขึ้นมาทุกงานได้นี่ก็ย้อนผู้ใหญ่ใจดีคอยอยู่เบื้องหลัง คอยสนับสนุนเฮาในการสร้างสาพัฒนาสังคม หรือว่าสร้างสาอย่างหลายๆอย่างนะ มันมีผู้ใหญ่หนุนหลังเฮา หรือเฮาถึงจัดขึ้นมาได้ เพราะพอลล่าก็บ่ได้แม่นคนมีเงินพี่น้อง รายได้จาก YouTube ก็เดือนก็บ่กี่บาทเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอหนุนครอบครัวเฮาได้ ดูแลครอบครัวได้นั่นแหละพี่น้อง แต่เฮาก็อยากเฮ็ดบุญ เพราะว่าเฮาได้เงินมาจากคนติดตาม ได้เงินมาจากคนดู ได้เงินมาจากก็แล้วล่ะ ก็ได้เงินมาจากการดูของ เอฟ ซี สุขุสุคนในการดูนั่นแหละ ในเมื่อพี่น้องเฮาได้เงินมาจากสิ่งแวดล้อมหลายๆ คือความหมายคือว่าได้มาจากคนดู ได้มาจาก เอฟ ซี คนนี่จำนวนหลาย เฮาก็สิกระจายออกในการสร้างสาพัฒนาสังคมเพื่อลูกหลานเนาะ เพื่อลูกหลานเฮา นางก็สิสนับสนุนเรื่องการกีฬาแหละ นางก็สิพานักเรียนไปเตะบ้านเพิ่น อาจสิประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ เพราะว่ามันแพ้หลายแล้วก็สงสารเด็กน้อยเนาะ ก็เลยบอกว่า เออ รอบแก้โตเด้อลูกเด้อ ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ รอบแก้โตอีกประมาณเดือนหนึ่งสิไปหาดอก สิไปเตะอยู่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนนั่นแหละที่เข้ามาเบิ่งเฮา แล้วก็มาให้กำลังใจทีมงานสุขุสุคนให้มีกำลังใจในการสร้างสาพัฒนาสังคม สร้างสาทางด้านการเรียน การศึกษา การกีฬา หลายๆอย่างเนาะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดได้ส่ำที่เฮามีแหละ ก็ส่ำที่เฮาเฮ็ดได้ ที่เฮาเฮ็ดได้ก็ญ้อนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเฮา แล้วก็ทุกคนที่สนับสนุนเฮานั่นเองเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางด้านอาหาร ทางด้านเครื่องดื่ม แต่เมื่อวานนี่ปลาบปลื้มใจแฮง เพราะว่าเป็นการจัดงาน เป็นเจ้าภาพจัดงานที่จัดออกมาดีและยิ่งใหญ่ แล้วก็ งดงาม เพราะว่าผู้ใดก็ชมเชย บ่ว่าจะเป็นทางบ้านหรือบ้านอื่น หรือทางใดเขาก็ชมเชย ก็มีชื่อเสียง เขาเพิ่นก็เอาไปเว้าไปขานต่อหั้นนะว่าเขาเป็นประธานจัดงานออกมาที่สวย ว่าส่วนใหญ่ในโซนสังคมโซนนี้บ่ค่อยได้มีคนสิคิดค้นจัดคือเฮาเด้พี่น้อง อย่างเพิ่นจัดเพิ่นก็แบบว่าแข่งกีฬาระหว่างหมู่บ้านส่ำนั้น บ่ได้มีการเล่นกิจกรรมแจกซองสู่คนแบบว่าเอาความอบอุ่นเอาความสามัคคีแบบนี้ มีในนางแหละมาจัด เพราะว่านางเป็นคนมักในด้านนี้ มักในด้านการสร้างสรรค์ ความสามัคคี สร้างสรรค์แบบว่าคนจำนวนหลายได้เข้าถึงสินะ คันในการเล่นกีฬาแค่มีแค่ฟุตบอล คือแต่ก่อนแต่เดิมเขาก็จะแบบว่างานก็สิมีเตะบาน เตะบานคือว่าเตะฟุตบอล หรือว่าบอลเลขก็สิมีแค่ไอ้นักกีฬาที่จะได้ร่วมเนาะ มันก็สิสู่กิจกรรมบ่ได้ว่ากิจกรรมนี่มันได้มีส่วนร่วมทั้งหมด เพราะว่าสิเป็นคนเบิ่งที่เข้าไปเบิ่ง คนที่แบบว่าไปร่วมในงานว่าเฮาเอาคนทุกคนให้ได้คือเมื่อวานนี่นะที่จัดงานนี่คือเด็กหนึ่งร้อยสิบแปดคนในโรงเรียนคือได้เล่นกิจกรรมเบิดเลยสู่คน แล้วก็ได้ซองเงินรางวัลสู่คน แล้วก็ได้เสื้อผ้าสู่คนเนาะ ก็คือให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม เพราะทุกคนก็จะได้มีความสุข บ่แม่นว่าสิได้แค่ทีมกีฬานี่บ่แม่นพี่น้อง นางถึงได้ให้ซองเป็นเงินบ่หลาย แต่ว่าให้ได้สู่คนในจำนวนคนที่ไปร่วมงานและก็เด็กๆนะได้สู่คนพี่น้อง งานก็ถือว่าออกมางาม ผู้ใดก็ดีใจเนาะ ชื่นชมมันว่า ก็เลยอยากมาไล่ขอบคุณถ่ายคลิปขอบคุณสุขสุขคนขาดบ่ได้ก็คือทีมงานเนาะ ว่าสิเป็นอำมาลากากี เจสี เจเจี๊ยบ เป่าแป๊บ สาวร้อย เบาเอื้อ แล้วก็เจออนั่นเองเนาะ ทุกคนก็มาซอยในมาซอยหมู่เว้าแล้วล่ะก็ได้พี่น้อง ซอยด้วยความสมัครใจ ว่าสิเป็นอำมาลา แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแหละพี่น้องที่สนับสนุนเฮามาตลอด พี่ปุ๊เพิ่นก็ยังบอกอยู่ว่าสิสนับสนุนตลอดไปเด้อ คันว่าสิมีกิจกรรมในโรงเรียนใดทางใดนะบอกเพิ่นได้เลย เพราะว่าเพิ่นสิเพิ่นก็สนับสนุนทางด้านเสื้อผ้าและก็อาหาร หรือว่าเครื่องดื่มนี่ เพราะว่าเวลาเฮาเวลาเฮาสิไปจัดกิจกรรมอยู่ไสนะ เฮาก็อยากให้เด็กได้เห็นได้เอิ้นว่าหยังได้รู้จักกล้าแสดงออกได้รู้จักสามัคคีกันเนาะพี่น้องเนาะ ความสามัคคีก็สำคัญในการอยู่ร่วมสังคมเนาะพี่น้อง ความสามัคคีก็สำคัญในการอยู่ร่วมสังคมสำหรับพลาคิดนะ มันก็เป็นสิ่งที่ดี และการสร้างงานขึ้นมาเมื่อวานถึงเฮาสิเมื่อย แล้วก็ลงทุนไปหลาย แต่เฮาก็คุ้มกับได้เห็นรอยยิ้มของแต่ละคน ว่าสิเป็นรอยยิ้มของชาวบ้าน รอยยิ้มของเด็กๆเนาะ เห็นเด็กๆตื่นเต้น เห็นเด็กน้อยมีความสุข สำหรับคนรุ่นใหม่ เฮาก็อายุหลายแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าบ่หลายปานใด แต่ว่ามันอาจสิเป็นชีวิตคนเฮาบ่แน่นอนเนาะพี่น้อง แต่สำหรับพอลากำลังคิดว่าสิเดินสายเฮ็ดบุญ เพราะว่าสิเป็นอาจสิเป็นบั้นปลายชีวิตของตัวเองก็ได้ เพราะว่าเฮาก็ผ่านหยังมาหลายแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็อยากเฮ็ดแต่ความดี อยากสร้างสาพัฒนาสังคม ก็เว้ากับอำมาลาไว้ว่าคันมีรถนะเฮาสิเดินสายไปช่วยเหลือโรงเรียนที่ยากจนอีหลีพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณสุขุสุขคนแหละพี่น้องบ่ว่าสิเป็นไอ้ไข่แก้วพี่ปุ๊พี่นายไอ้กล้วยพี่เพนพี่เดือนพี่เล็กอีคิวแล้วก็ทีมงานเจซีเจ๊เจี๊ยบเจ๊อมราเบาแป๊บสาวร้อยเบาเอื้อนั่นเองแล้วก็เจอรอแชร์เจกำนะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ให้ความร่วมมือว่าจะเป็นทั้งวัยรุ่นชาวหนุ่มแล้วก็ทั้งไทยบ้าน แล้วก็ทั้งการศึกษา หลายๆอย่างเพิ่นก็มาร่วมงานนั่นเนาะ จังใดก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจพอล ล่าเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า สุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อพี่น้อง